สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป ทักทาย เอฟ ซี สุผู้สุคน ยายบลอาบน้ำอาบในเรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้อง ไปใส่บัดนี้ เออทาแป้งทาครีมลงรองพื้น โอ้ยหน้าใสสว่างจ้าเลยพี่น้องเอ้ย หน้าใสสว่างจ้าเลย ยายบลว่ายายบลมัดผมสีเทา โอ้ย สิไปใส่บัดนี้สิไปข้างนอกสิไปหา เอาขยะไปถิ่มน้ำแล้วก็สิไปซื้อแนวกินน้ำพี่น้อง สิไปหาแนวมาใหม่จะกิน น้องบัวก็จะไปใส่บุญนี่โทรหาก็บ่รับ อันขนมเส้นสองถุงสามถุงอยู่ใน ตู้เย็นว่าสิพากันอุ่นแล้วก็ เอาเส้นมันเวฟ กินว่าซั่นบ่ทันได้นั่นแต่ว่ายายบลสิไปเซเว่นสิไป หาซื้อของใส่น้ำพี่น้อง เบิดมือเบิดเว้นบ่ออกจากห้องเอาเจ้าว่าอยู่จังไหนเอาเบิดมือเบิดเว้นบ่ออกจากห้อง คลิปก็บ่ได้เฮ็ด ยายบลว่ายายบลว่าสิเฮ็ดอันนั่นไง ว่าสิเฮ็ดไอ้ ลงทะเบียนบัญชีในหน้า TikTok อันขายของในหน้า TikTok นั่น บัดนี้มันเฮ็ดบ่แล้ว มันต้องกรอกอันนั้นอันนี้หลายๆอย่างแม่นบ่ล่ะ บัดนี้พอเฮาสิเฮ็ด พอเฮากำลังสิเฮ็ดเดี๋ยวกับผู้นั้นป้องแป้งมาเดี๋ยวกับผู้นี้ป้องแป้งมา บ่แล้วบัดเนี่ยพี่น้องมันก็เลยบ่แล้วเป็น ยายบลก็เลยรำคาญก็เลยปล่อย ถิ่มไว้อะยะไว้จังซั่นล่ะ บัดนี้ก็เดี๋ยวกับผู้นั้นคุยเดี๋ยวกับผู้นี้คุย ผู้นั้นโทรมาผู้นี้โทรมาผู้นั้นแชทผู้นี้แชท โอ้สิบอกสู่ฟังพี่น้องเอ้ย ก็สิว่ายายบลนั่นก็สิว่ายายบลนั่นขี้คุยเนาะ ผู้ใดอยากผู้ใดอยากมีเพื่อนคุยอยาก เรียนรู้ภาษา ซ้ำฝึกภาษาไปในตัวพี่น้องเออเนาะซ้ำฝึกภาษาไปในตัวเด้ เฮาก็ได้พิมพ์แชทแน่เฮาก็ได้เว้าแน่ อันใดเว้าบ่ได้เฮาก็แชทเอาแน่ เออบัดนี้ก็บักใดมันเข้ามาเว้านำเฮาดีๆแน่เฮาก็ เฮาก็เอาไว้แต่คุยบักใดเว้าบ่ดีเว้าบ่เป็นตาเฮาก็บล็อกไปเฮาก็บ่ต้องคุยนำมันจังซี่นะพี่น้อง คัดสรรเอา มีบักหนึ่งมาจากเยอรมัน มาจากเยอรมันปิงปองเข้ามาทักเข้าเข้ามา มานี่ อันเพิ่นถามเฮาว่าอัน อันอยู่อายุเท่าใดต้องการผู้ชายแบบใด อืมเฮาก็ว่าต้องการมันมันบัดนี้วันนี้เพิ่นแล้วว่าฉันก็ด้วยอืมฉันอยากได้ผู้หญิงแบบนี้แบบนี้จังซี่นะอยากได้ผู้หญิงแบบนี้แบบนี้เพิ่นก็เลย อ่าฉันสนใจอยู่ส่งรูปให้ฉันเบิ่งแน่ว่าซั่น บัดนี้ยายบลก็เลย you ส่งของ you มาก่อนยายบลว่า เออมันก็เลยส่งของมันมา ส่งของมันมาบัดนี้ พี่น้องฮู้บ่ เล่นน้ำมันอยู่ในสาว่ายน้ำมันอยู่ในสาว่ายน้ำสูบยา จักผู้ใดทายให้มัน สูบยาบัดนี้ควันควันบุหรี่น่ะควันยาสูบน่ะ เป็นหนาวมัวมัวขโมง นวดบัดนี้ บัดนี้ยายบลโอ้ยยายบลเห็นแล้วยายบลว่า ก็เลยถามมันว่า ก็เลยถามมันว่าขอโทษเด้อ อัน you อันเลิกดูดบุหรี่ได้บ่ ยายบลแชทถามมันเนาะ มันเลยว่า no ว่าซั่น อืม no ก็เลยว่า ยายบลเลยว่า ฉันบ่มักผู้ชายสูบยา ฉันบ่ชอบผู้ชายสูบยาแต่อ่าดื่มดื่มเหล้าดื่มเบียร์ได้ได้ได้บ้างแต่ไม่ไม่ถึงกับมากไม่ถึงกับเมาอย่างสิเนาะ มันก็เลยว่าทำไมคุณไม่ชอบอ้าวมันสั่งถามยายบลก็ขี้คร้านอธิบายมันก็เลยว่า อัน ฉันคิดว่าฉันกับ you คงบ่สเปก อืม ยายบลก็เลยเศร้าก็เลยเศร้าคุยนำมัน บัดนี้มันก็เลยทักมาอีกว่าเป็นหยัง เป็นหยัง you คือ you คือ บ่ชอบฉัน ก็ยายบลบอกว่าฉันบ่ชอบคนดูดบุหรี่แม่นบ่ <laughs> พอดี ยายบลก็เลยบ่ตอบมัน มันก็เลยว่า อ่าคุณหาคุณหาผู้ชายดีคุณหาผู้ชาย ที่ดีสำหรับคุณ ได้หรือยังมันว่าว่าบ่ได้กูก็บ่เอาตัว ขี้คร้านเว้านะมันปล่อยมันปิ้งปองปิ้งปองอยู่หั่นล่ะ มันก็มีหลายๆมันก็มีหลายๆคนที่คุยแบบคุยแล้วเพลิน คุยแล้วเพลิน แต่ก็บ่แม่นว่าคุยแล้วมักเขาเด้เออบ่ได้มักแต่ว่าคุยแล้วมันเพลิน มันน่าชวนติดตามมันน่าเออมึงก็มึงก็อยากรู้เรื่องของกูกูก็อยากเรื่องรู้เรื่องของมึงจังซี่นะ <laughs> มันก็เลยแบบเออบ่ได้เหงาว่ะนี่พี่น้องมันก็เลยบ่ได้เหงา แนะนำเลยว่าคันผู้ใดอยู่ว่างๆผู้ใดอยาก เดินสายฝอก็ลองเข้าไปหาศึกษาเบิ่งเพจหาคู่น่ะเพจหาคู่น่ะมันฟรีมันเบิดบ่ยากอะเข้าง่ายก็พวกไทยคิวปิดอีกแต่ว่ามันสแกมเมอร์มันหลายพวกขี้ตั๋วพวกขายฝันน่ะมันหลายแต่ว่าก็เอออันใดมันก็หลายเบิดที่บนว่าอันใดมันก็มันก็เสี่ยงเบิดคือกันแหละ คนที่เขาได้จากเพจได้ผัวจากเพจก็เยอะแยะมากมายคนที่โดนหลอกหรือว่าหรือว่าโดนสแกมเมอร์หรือว่าโน่นนี่นะก็เยอะแยะมากมายคือกัน มันมันเปิดเป็นแบบว่า มันเปิดมันเปิดเป็นเอ่อ อ่าเขาเอิ้นว่าจังไดเป็นช่องทางโหว่เนาะ มันมีช่องทางการที่เขาจะเข้ามาแบบ อ่ามีลูกเล่นกับเฮาขี้ตั๋วขายฝันนู่นนี่นั่นมันก็อยู่ที่เทคนิคของเขาคือกันเฮาก็อยู่ที่ อ่าการ วิจารณญาณที่เฮาใส่คือกันอืม มันก็บ่ได้มีอิหยังดีแล้วมันก็บ่ได้มีอิหยังบ่ดีพี่น้องมันก็มีทั้งดีทั้งบ่ดีเฮาก็เลือกเฮาคัดเฮาก็สรรหาเฮาก็เบิ่งเอานั่นล่ะว่าเฮาอยากคุยแบบใดแบบใดมันจังบ่ อืมจักสิว่าจั่งใดเนาะ ยายบลก็บ่แม่นว่ากูรู้ผู้รู้พอสิได้มาสอนช่องมาดามนู่นนี่นั่น ที่เขาสอนเขาเอาประสบการณ์ ของอ่าผู้หญิงที่คุยกับฝรั่งแล้วประสบผลสำเร็จเขาได้แต่งงานเป็นมาดงมาดามนี่เขาไปเปิดเพจเปิดหยัง อ่าสอน แชร์ประสบการณ์ให้ ผู้หญิงไทย อยากเดินสายฟงสายฝอน่ะก็มีเยอะแยะมากมาย เขาไปศึกษาเบิ่งแต่ว่ายายบลก็ ก็เบิ่งคือกันก็บ่แม่นว่าบ่เบิ่งก็บ่แม่นว่าแบบ เราจะอวดรู้ อืมบ่แม่นเฮาสิอวดรู้เกินเฮาก็หาประสบการณ์ตัวเองประสบการณ์ตรงของตัวเองนำประสบการณ์ในการที่เขาแชร์มานำก็เป็นความรู้ไปแม่นบ่ก็เป็นความรู้กันไปแล้วบัดนี้บนประสบการณ์กับตัวเองจังไดมันก็มาเว้าสู่ฟังเว้าสู่ฟัง บ่แม่นว่าเอามาอวดบ่แม่นว่าเอามาอ้างบ่แม่นมาหยังไดเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ประสบผลสำเร็จพี่น้องแต่ว่าเฮากับ ได้คุยได้หยังได้เอามาเว้าสู่ฟังสินะเพราะว่าเฮามีมีช่องเฮาก็อยากนำเสนอเป็นคอนเทนต์ออกไปจังซี่นะแต่บ่ได้สร้างเรื่องบ่ได้โกหกจังซี่นะ นั่นล่ะ ก็แล้วแต่ว่า ผู้ใดสิ มักแบบใดคิดแบบใดเอาจังใดเนาะพี่น้องว่าบ่ก็ประมาณนั้นเดี๋ยวผมก็เลยเออแต่ละมื้อมันบ่ได้ออกไปไสอากาศ ถ้าจะไปเดินเล่นน่ะโอเคนะทุกคนอากาศด้านนอกนี่นะ ฝนไม่ตกแต่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนพายุจะมาแต่ไม่ใช่ แต่บ่ใช่ แต่ว่าอัน พยากรณ์อากาศนี่ กรมอุตุนี่ถ้ามันบอกว่าฝนสิมาภายในเท่านั้นนี่ระวังโหลดออกไปนี่คือมัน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 โดนมันแมนมันบ่ตกแห้งกระตก กระตกจังซี่นะ ก็อยากไปหันไปนี่อยู่แต่ว่า ถ้าน้องบัวว่าง น้องบัวเขาพาไป เขาก็ไปแต่เขาบ่ว่างเขาก็บ่อยากรบกวนแต่คันสิจ้างวินมอเตอร์ไซค์ไป บ่ไปพี่น้องบ่ไปจ้างวินมอเตอร์ไซค์ไปไปไกลๆได้นี่พูดแต่ว่าคันไปนำหน้าหาดอยากไปเฮาไปได้แต่ว่าช่วงนี้เขาให้เฝ้าระวังเขาก็ระวังซะก่อนนั่นล่ะ เขาก็เลยระวังซะก่อนนั่นล่ะทุกคน มันมืดอ่ะ เดี๋ยวมันจะออกไปหา เอาขยะไปทิ้งแล้วก็ไปหาซื้อของเซเว่น เขามาไว้ อืมเป็น ขนมเป็นไพ่เป็นอหย่างแต่ว่า เวียดเอโลยูโรยูโรกับกล่องหนึ่งก็ยังอยู่ซื้อมาวันนั้นก็ยังไม่ได้กิน ขนมไข่ขนมอหย่างก็ เอ่อเค้กกล้วยหอมก็ยังไม่ได้กิน นมก็เต็มตู้อยู่ก็จักว่าสิไปซื้อหยังหรอว่าพูดถึงว่าก็ได้ หางอยากไปสิไปอยู่สิออกไปอยู่เพราะว่าว่านเบิดมือบ่ได้ออกข้างนอกเลยมื้อนี้ก็อีกนี่ทุกคนบ่ได้ออกข้างนอก เดี๋ยวบนจะออกไปอยู่ดอก เฮาการ อยู่จั่งซี้ล่ะถามว่า บ่ไปไสมันบ่เบื่อติ มันได้นอนพักทุกคนมันได้นอนพักละกัน ลีลากลีเลียนี่ล่ะถามว่าได้หลับบ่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 ได้หลับบ่ได้หลับบ่ได้หลับ ประมาณนั้น บ่ได้หลับ เดี๋ยวกับผู้นั้นติ้งต้องมาเดี๋ยวกับผู้นี้ติ้งต้องมาก็คุยนู่นนี่นั่นกับเพื่อนแหน่หยังสินะกับเพื่อนแหน่กับอัน ในเพจในหยังแหน่จั่งซี้พี่น้อง บ่บ่เหงาดอกยายบลบ่เหงาดอก บ่อึดแนวเฮ็ด บ่อึดแนวเฮ็ดดอก อากาศเป็นจั่งซี้ก็ คันอากาศเป็นจั่งซี้อะยายบลจะมีอาการแบบ จามอืมจาม คัดจมูกจั่งซี้นะแพ้อากาศเนาะ แต่ว่าคันกินยาน่ะคือเรากินแต่ยาภูมิแพ้น่ะคือตลอดแต่ยาเป็นยาแก้ปวดแก้หยังเราก็บ่อยากกินบ่อยากกินหลายคันกินแล้วมันก็ย้านมันไปทำลายตับทำลายไตจั่งซี้นะ เพราะว่าเรากินยาใช้ยาแบบ แรงแหน่อยู่เดะ เป็นยา เออดีแผงนี่สองร้อยซื้อมามื้อนั้น แผงสองร้อยสบู่ยาแก้ปวดอยู่แต่เมื่อคืนบ่ได้กิน กินแต่ยาแก้แพ้กับยาภูมิแพ้ เอ้ยเนาะทุกคน มาเที่ยวแต่ว่าก็ เป็นจั่งซี้ก็จักสิไปจั่งใดเว้ย ทะเลคือสิ่งที่เราชอบก็คือเราต้องต้องต้องการไปทะเลจุดประสงค์ของเราไปทะเลแต่ว่าในเมื่อเขาห้าม ให้เฝ้าระวังจั่งซี้เราก็เลยบ่ไป ก็บ่รู้คือกันว่าหน้าหาดเขา เออกระทึกครึกโครมคือเก่าบ่คิดว่าคือคิดว่าครึกโครมคือเก่าล่ะ เพราะว่าฝรั่งเขาบ่ได้ย้านฝรั่งเขาบ่ย้านคือเราพี่น้อง แต่ว่าคันเป็นหยังมา มันก็เอาคืนบ่ได้เนาะ ว่าอย่างไร บัวว่า <laughs> พี่น้องสุดท้ายก็ไม่ได้ไปแล้วไปอยู่แต่สิเอาขยะไปถิ่มอยู่แต่ว่าได้ของกินแล้ว ได้ของกินแล้ว น้องบัวบอกพี่บนมาเอาเลยเพิ่นว่า พี่บนมาเอาเลยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะเสียเพิ่นว่าอันเอาออกจากตู้เย็นมา เอามาเวฟให้ ไปอีกแล้วเอาซองไป อัน เขาให้ซองผ้าป่ามาแจกซอย ซองผ้าป่าอยู่ เขาสิเอาไปตั้งจังหวัดสงกรานต์นี่ล่ะ เขาก็เลยมาแจกยายบนก็เลยเอาใส่น้ำซองหนึ่ง ใส่ไปร้อยหนึ่ง น้องบัวก็เลยสิเอาไปคืนเอาเจ็บ เอาแจกผู้ใดแล้วก็สิเอาไปคืนเขาสิเอาซองไปคืนเขาเพิ่นก็เลยเวฟอันนี้ให้ยายบนแล้วก็ ไป <laughs> ครับแต่ดอกน้องบัวนี่โอ้สายบุญนี่ดี มื้ออื่น มื้ออื่นวันที่สี่วันโกน วันที่ห้าวันพระ โอ้สิออกเงินให้น้องเขาไปซื้อของไปไปไปจังหัดไปไปไปอ่าไปวัด เพิ่นว่า ข้าวสารก็สิเบิดแล้วก็เลยว่าเดี๋ยว ข้าวสารเนี่ยที่กินอยู่เนี่ย คือเราจะไม่หุงข้าวกินเองเลยทุกคน คือแบบว่า ไอ้น้องบัวเนี่ยเขาจะหุงเฉพาะ วันที่เขาจะไปวัด อืมหุงเฉพาะวันที่ไปวัด เพราะว่า เขาจะเอาข้าวตัวเองอะไปใส่บาตร บัดนี้ถ้า ไปวัดแล้วของที่มันเหลือมันหยังแล้วจั่งซี้เพิ่นก็ให้แจกจ่ายเอากลับมาบ้าน ก็จั่งค่อยเอาอืมน้องบัวเขาจั่งค่อยเอามาก็เอามาแจกจ่ายเพื่อนๆล่ะจั่งไปให้น้องทิพย์แหน่ให้น้องเจนแหน่พวกที่บ่ค่อยได้ไปวัดน่ะเขาว่ามีเวลาไปแล้วเพราะว่าของของมันเหลือมาจากวัดเนี่ยคือถ้าบ่เอามันก็ทิ้งซื่อๆก็เอามาแจกจ่ายกันจังซี้นะ แต่ว่าต้องเอาข้าวตัวเองไปประมาณนั้นเอาเดี๋ยวยายมนกินอันนี้ก่อนพี่น้องกินแล้วมันสิค่ำมันสิมืดจะสิลงไปทิ้งขยะสิไปเซเว่นอยู่อืมตามนั้นทุกคน